อันนี้เขียวเป็นกำลังใจให้คนโสดทุกคนนะครับผม เพราะเขียวเพิ่งอกหักมาคือเขียวไม่มีภาระความรักแล้ว คือวันนั้นใน TikTok มันร้อนแรงมาก ถ้าทุกคนไปดูจะรู้เลย มันร้อนแรงจริงๆเว้ย ฉันน่ะดีขึ้นละ แต่กูก็แอบร้องไห้มาตอนบ่ายอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เศร้า มาต่อ ฉันอะไม่มีภาระแล้วเว้ย เรื่องความรักอะฉันสามารถทำงานได้เต็มที่แล้ว พี่เป้อารักษ์อายุ 38 39 แล้ว ตักแก่ตักแก่ตักแก่เขาก็ยังทำหนังเว้ยอาจจะ40แล้วมั้ง ทำหนังแล้วก็แบบไม่มีความรักก็ชิวๆได้เฮียเฟยอย่างเงี้ยอายุ 30 แล้วเขาบอกก็ไม่มีความรักก็อยู่ได้ เนี่ยทำงานเก็บตังค์แลกอย่าง ถ้ามีความรักแล้วไม่ดีก็อยู่ชิวๆได้ ก็มันทำให้เห็นแล้วว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความรักก็ได้ เราอยู่คนเดียวก็ได้ ถ้าเกิดเราวิ่งตามแล้วเขาไม่รักเราก็ปล่อยไปเราก็อยู่คนเดียวของเราเราก็มีความสุขดีผม อย่าทำลายความสุขของตัวเองด้วยคนที่เขาไม่รักเรา